สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ Cookie Cast นะครับผมในคลิปนี้เรามาเก็บตังค์กันดีกว่าโดยปกติเนี่ยเราก็เก็บกันบนเกาะหนึ่งใช่ไหมครับใช้กระปุกช้างเป็นตัวช่วยแต่วิดีโอเนี้ยผมจะมาโชว์ให้เพื่อนๆดูว่าเกาะ 4 เนี่ยก็เก็บได้เยอะเหมือนกันแถมเรายังเก็บชิ้นส่วนนะครับไว้ลุ้นคุกกี้แสงจันทร์ได้ด้วยนะครับผมแต่ผมเนี่ยจะใช้ดาบทองแทนกระปุกช้างนะครับเราจะได้วิ่งได้นานขึ้นนะครับผม ไปะเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า มา รอแป๊บ มาแล้วครับผมเยลลี่จันเซียวนะครับเอาโหทำหน้าที่ไปแล้วครับ3 ล้านครับผมได้คะแนนไปสดๆอ้าว เฮ้ย คือเดี๋ยวขึ้นเร็วไปปะ เวลาเก็บแต้มนี่ไม่เคยขึ้นมาให้กูเลย โอเค ไม่เป็นไรครับเก็บไปครับเก็บเหรียญเก็บพระจันทร์เก็บไปให้หมดครับ มาครับผม11วิครับตังได้เกือบพันมั้ยผมไม่ได้ดู ลงมาแล้วปาต่อ ครับผม MintChoco นะครับก็แจกตังเรานะครับกลุ่มเล็กที่พี่เพื่อนเห็นอยู่เนี่ยก็ให้11เหรียญนะครับผมส่วนกลุ่มใหญ่เนี่ยให้เท่าไหร่นะ108เหรียญนะครับผมก็เก็บอย่าพลาดกันละกัน ส่วนตัวเนี่ยผมว่าเกาะนี้จะสนุกกว่านะครับผมชอบเกาะนี้มากกว่าเกาะหนึ่งมากในการเก็บตังค์นะครับเกาะหนึ่งน่าเบื่อและเล่นเยอะไปแล้ว ผมจะมาอธิบายเรื่องดาบทองดีกว่านะครับดาบทองนะครับจะฟื้นคืนชีพเรา3ครั้งนะครับผมครั้งละ30หน่วยนะครับแถมตอนจบนะครับบวกเปอร์เซ็นต์นะครับในการได้รับเงินนะครับเพิ่มอีกตั้ง 8% ครับผมถือว่าเป็นสมบัติที่คุ้มมากนะครับเราก็กล่องทองครับดีมากไปเก็บกล่องทองหวังว่าจะเป็นชิ้นส่วน ชีสเค้ก ชีสเค้กครับขอบคุณครับชีสเค้กแต่หัววันเลยนะครับ ได้เงินเพิ่มนะครับผม ต่อไป ส่วนตัวนะครับที่ผมเลือกใช้กระถางนะครับผมเพราะว่า จะมีโอกาสนะครับสร้างช่อดอกไม้นะครับดอกไม้เหรียญสิ มาให้เรานะครับผมมีโอกาส 6% นะครับผมแถมตอนจบบวกตังเพิ่มอีก 10% เยอะครับเยอะคุ้มมาก อย่าพลาดจันเซียวนะครับ โดเรมีฟาซอนลาทิโด ไปได้แล้วครับได้เลยเพิ่ม เอ้ยอ๋องเอา ดูแต่ช่อดอกไม้นั่นแหละครับโดนเลยไม่เป็นไรโชว์ให้เพื่อนเลยเพียวๆทานอาหารมาแล้วครับทานอาหาร ไป ตาช่างนะครับก็ทำงานได้ดีมากเลยนะครับทุกเอาขึ้นอีกแล้วเอ้าดีมากครับเมื่อกี้ที่ชนไปนี่ได้ขึ้นโบนัสหมีเลยครับผมถ้าไม่ชนนี่ไม่ได้ขึ้นแน่นอน โอเคดีๆได้ตังค์เพิ่ม แต่โบนัสหมีที่นี่ก็ได้น้อยเหลือเกินแต่ก็ไม่เป็นไรดีแล้วครับที่ขึ้นดีกว่าไม่ได้ขึ้น มา ด่านนี้นี่ผมแบบเล่นไม่ค่อยได้จะผ่านเลยครับตรงช่องแคบนะครับผมไม่เคยผ่านช่องแคบเลย ชนตลอด ฟื้นแล้วครับดาบเริ่มทำงานแล้วไป พูดถึงตาช่างครับตาช่างก็ ทุกๆ4วินะครับจะเปลี่ยนคะแนนนะครับ 300,000 คะแนนให้เป็นเหรียญ160เหรียญนะครับผมก็ช่วยกันทำมาหากินไปนะครับ ใกล้ถึงช่องแคบแล้วครับถึงแล้วอ้าวตายพอดี โอเคปาช่องแคบมาลุ้นกัน โอ้โห โอเคโอ้เงียบเลยเมื่อกี้พูดไม่ออกโอเคพูดไม่ได้เดี๋ยวพูดแล้วเสียสมาธิ โอเคครับผ่านมาแล้วครับจุดยากของด่านนี้ ยากกว่าด่านในท้ายอีกตลกมาก โอเค ไปแล้วไปแล้ว ตอนนี้นะครับ 17,000 แล้วครับเหรียญ 17,000 เหรียญนะครับพร้อมกับเก็บกล่องไปแล้ว2กล่องแล้วครับกล่องที่2ผมไม่เห็นเลยวิ่งมองแต่ด่านไม่รู้ว่ากล่องได้กล่องสีอะไรด้วยลืม โอเคครับ ตอนนี้ถังตาช่างนะครับถังอะไรล่ะตาช่างนะครับก็ทำงานอย่างต่อเนื่องนะครับเพราะคะแนนเหลือเฟือครับ เยลลี่จันเซียวนะครับช่วยให้เยอะแยะเลย มาแล้วชีสเค้กอีกรอบไป 19,000แล้วครับ 19,000แล้ว 19,000จะ 20,000 ไหมจะ 20,000 ไหม 19,400 ครับโอเคมาดูกัน โอ้ 63,000 ครับได้เยอะมากแถมได้กล่องด้วยกล่องทองด้วยครับ2ใบมาลุ้นกันกล่องแรก นะชิ้นส่วนนะ <laughs> เอาละครับจบกันไปแล้วนะครับกับวิดีโอนี้นะครับก็ได้ไป 63,000 แถมได้กล่องอีก2กล่องที่ไม่ได้ชิ้นส่วนเลยนะครับผมขอบคุณมากครับเพื่อนๆ ติดตามกันคลิปต่อไปครับผมอย่าลืม Subscribe ด้วยขอบคุณมากครับ